หลังจากมีกระแสอะค่ะก็เพิ่มไปเป็น 2 เท่า 3 เท่าตัวที่เราเคยขาย ก็อยู่ที่ประมาณ 500 กล่องต่อวัน signature ของร้านนะคะ ก็เป็นซอสโรเซ่เกาหลี ครีมกุ้งเลมอน เบคอนผัดพริกแห้ง คือเราทำให้ลูกทาน เราก็มองลูกค้าเป็นเหมือนลูกของเรา เราก็อยากให้เขาได้ทานแบบของอร่อยของดีๆด้วย น่าจะตอบโจทย์ก็คือทั้งอร่อยและก็ราคาไม่แพง สวัสดีค่ะ พี่โอนะคะ เจ้าของร้าน Olio Pasta ค่ะ 10 ปีที่แล้วก็เคยเปิดคาเฟ่ค่ะ ก็คือชอบแนวร้านอาหาร หลังจากนั้นเนี่ยก็คือลูกมาเรียนที่กรุงเทพ ก็เลยติดตามลูกมามีงานประจำค่ะ แล้วพอมาเห็นทำเลตลาดอยากจะหารายได้เสริม ถามว่าแรงบันดาลใจก็คือจริงๆอ่ะพอมาดูทำเลตลาดก็กลุ่มลูกค้าโดยส่วนใหญ่ที่เราเห็นนะคะเขาก็ซื้อสินค้ากลับบ้านจะเป็นส่วนใหญ่ อันที่สองที่เราถนัดก็คือลูกสาวชอบทาน อาหารที่เราทำให้เขาทานบ่อยๆ แล้วก็ตามเทรนด์นะคะว่าเด็กสมัยนี้ชอบอะไร ก็ส่วนใหญ่คิดเองค่ะ คิดเองก็คือ 1 เป็นคนชอบทานชอบชิม ร้านสปาเกตตี้ร้านทั่วไปคาเฟ่ที่เขาเปิดใหม่ๆอะไรพวกนี้เราก็จะชอบไปชิมพาลูกสาวไปทาน ก็จะทำอาหารให้ลูกไปโรงเรียนทุกวัน แรก ๆ ที่เปิดพี่ทำแค่ 7 เมนู ปัจจุบันมีประมาณ 13 เมนู signature ของร้านนะคะ ก็จะมี 1 ตัวแรกเลยก็เป็นซอสโรเซ่เกาหลี อันนี้เด็กๆจะชอบมาก เพราะมันเป็นการผสมผสานระหว่างซอสเกาหลีกับซอสอิตาเลียน เอามาผสมกัน รสชาติมันก็จะทำให้ไม่เลี่ยน มันจะเผ็ดนิดๆค่ะ เมนูที่ 2 ก็คือครีมกุ้งเลมอน ครีมกุ้งเลมอนเนี่ยมันจะเป็นครีมที่เพิ่มเลมอนเข้าไปทำให้มีความสดชื่น ทานแล้วจะไม่เลี่ยนไม่เบื่อ แล้วก็เมนูที่ 3 ก็คือเบคอนผัดพริกแห้ง ตัวนี้จะสำหรับสายแซ่บชอบเผ็ดๆ อย่างเงี้ยค่ะ ทานแล้วก็คือจะทานได้เรื่อยๆ เพราะว่ามันน่าจะมาจากกระแสโซเชียลซะเป็นส่วนใหญ่ พวกเพจต่างๆอะค่ะเขาก็เข้ามารีวิวเรื่อยๆเรื่อยๆ คนก็เลยมาตามรีวิวกันหลังจากมีกระแสอะค่ะก็เพิ่มไปเป็น 2 เท่า 3 เท่าตัวที่เราเคยขาย ที่ร้านเนี่ยขายดี peak ๆอยู่แค่ 3 ชั่วโมง ก็ถ้าเป็นช่วงนี้นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 500 กล่องต่อวัน ในคาเฟ่เขาเห็นแต่รูปภาพใช่ไหมคะ แต่ของพี่เนี่ยทำใส่ถาดไว้ให้ลูกค้าเห็นเลย มันก็จะแตกต่างจากที่อื่นที่ว่าต้องรอจานต่อจาน พี่ว่าอันดับแรกคือราคา ราคามันเข้าถึงได้อะค่ะ มันถูกสำหรับเมนูสปาเกตตี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของวัตถุดิบที่พี่ใช้ พี่ก็มองว่าวัตถุดิบที่เราใช้อะเราก็เลือกคัดสรรวัตถุดิบที่ดี ร้าน Olio Pasta นะคะ ตั้งอยู่ที่ตลาดอินดี้ปิ่นเกล้าค่ะ เปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลย ตั้งแต่เวลา 16:30 น.ไปจนถึงประมาณเที่ยงคืน แต่ว่าที่ร้านของน่าจะหมดประมาณไม่เกิน 3 ทุ่มค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ เบอร์โทรค่ะ 090-972-9089 เชิญชวนนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจแล้วก็อยากลองเมนูใหม่ๆ สปาเกตตี้เรียนเชิญที่ร้านได้ค่ะ